สวัสดีครับ ผมเซลล์นบจากบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ สำหรับในวันนี้คลิปนี้ก็จะพามาดูเจ้าคันนี้นะฮะ มิวเอ็กรุ่นท็อปที่สุดเลย มิวเอ็ก 3.0 RS นะครับ รุ่นนี้คันนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เครื่องยนต์ 3,000 ซีซี 190 แรงม้า ในเรื่องของราคานะครับ คันนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดเลย 1,771,000 สำหรับสีขาวมุกรุ่น RS เครื่องยนต์ 3,000 ซีซี ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสีอื่นนะครับที่ไม่ใช่สีขาวมุก ราคาก็จะถูกลงมาอีก 12,000 บาทนะครับ จะอยู่ที่ 1,759,000 บาท สำหรับ มิวเอ็ก เครื่องยนต์ 3,000 ขับเคลื่อน 4 ล้อ สำหรับรุ่น RS นะครับ ก็จะมีให้เลือกด้วยกันอยู่ 2 เครื่องยนต์ ก็จะมีเครื่องยนต์ 2,200 ซีซี กับอีกเครื่องยนต์หนึ่ง 3,000 ซีซี ก็คือเจ้าคันนี้เลย แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ ก็จะมีเฉพาะเครื่องยนต์ 3,000 เท่านั้น วันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะครับ ท็อปที่สุดเลย สีขาวมุก นี่นะครับ รูปร่างลักษณะภายนอกนะครับ ก็จะบ่งบอกในรุ่นของ RS นะครับ ก็อย่างเช่นตัวลายล้อแม็ก ลายล้อแม็กของรุ่น RS การตกแต่งภายนอกของเขาจะไม่เหมือนกับรุ่นทั่วๆไปของ มิวเอ็ก นะครับ ก็จะตกแต่งในโทนสีดำนะฮะ ล้อแม็กลายสีดำก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นลายเฉพาะของเขาเลยนะครับสำหรับรุ่น RS คิ้วล้อเนี่ยคิ้วล้อทั้งหมด 4 ล้อตัวนี้ก็จะมีเฉพาะรุ่น RS เท่านั้นนะครับ จะเป็นแบบดำเงาแล้วก็ พร้อมสัญลักษณ์ RS ทางด้านข้างตรงนี้ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปที่สุดนะครับ กระจกมองข้างสีดำพร้อมกล้องรอบคัน นะฮะ ถ้ากล้องรอบคันก็จะมีเฉพาะในรุ่น RS กับรุ่น Ultimate นะครับ รุ่นท็อป แล้วก็ระบบ safety ต่างๆ ระบบ ADAS นะฮะ คันนี้รุ่นนี้จัดเต็มเลยในเรื่องของระบบ ADAS ใหม่ ระบบชะลอความเร็ว ระบบเตือนด้านข้าง ระบบ ช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนนะฮะ ระบบดึงพวงมาลัยกลับให้อยู่ในเลนนะครับ มาเต็มมาครบเลย ระบบช่วยเบรกต่างๆ โดยเฉพาะระบบช่วยเบรกนะครับ ระบบ ADAS ของเราเนี่ยจะช่วยเบรกจนถึงจุดนิ่งเลย นี่นะครับ ก็รุ่นนี้จะเป็นสีขาว ระบบเตือนต่างๆนะครับ มาอยู่ด้านหน้าทั้งหมดเลย ระบบการเปิดปิดไฟนี่ก็จะเป็นเปิดปิดไฟอัตโนมัติ ปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ ไฟตัดหมอกก็จะเป็นแบบ LED เหมือนไฟหน้าเลย พวงมาลัยไฟฟ้าระบบ ADAS ก็คือรวมอยู่ในรุ่นนี้เลยกล้องรอบคันต่างๆนะครับ นี่ลักษณะภายนอกก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวหลังคานะครับ หลังคาก็จะเป็นหลังคาดำนะครับ แต่ว่ารถรุ่นคันนี้ก็จะเป็นรถเพิ่งลงมาจากเทรลเลอร์ใหม่ๆนะครับ ทางโรงงานเขาก็จะแปะสติกเกอร์กันแดดไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนการส่งมอบก็จะลอกออกนะฮะชุดราว rack หลังคานี่ก็จะเป็นสีดำนะครับ แบบนี้เลย นี่นะครับ รวมถึงเสาอากาศนะฮะเสาอากาศก็จะเป็นแบบครีบฉลามสีดำแบบนี้นะฮะ มิวเอ็ก 3.0 RS รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ นี่โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับภายนอก ในเรื่องของออปชันภายในสำหรับรุ่น RS นะครับ ภายในของเขาเนี่ยก็จะเน้นไปในโทนสีดำนะครับ จะแตกต่างจากรุ่นปกติของ มิวเอ็ก นะครับ นี่ภายในห้องโดยสารก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลย พวกตะเข็บด้ายต่างๆนะครับ เดินที่พักแขนนะครับ แผงข้างประตูเนี่ยก็จะเน้นเป็นด้ายสีเขียวนะครับ ตัดกับตัวหนังสีดำ ไฟ ambient light นะฮะนี่ไฟส่องแสงสว่างตรงนี้นะครับ จะเป็นเส้นสีแดง สำหรับไฟ ambient light ตรงนี้จะมีเฉพาะในรุ่น RS กับรุ่น Ultimate ที่เป็นรุ่นท็อปนะครับ นี่ภายในจะประมาณนี้เลย ตัวเบาะหนังนะครับ ก็จะเป็นออกโทนสีดำนะครับ เป็นแบบนี้นี่ ด้ายตะเข็บด้ายต่างๆนะครับ ก็จะออกในโทนสีเขียวนะครับ สีเขียวตัดดำ ตัวภายในนะครับ ถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อก็จะเพิ่มปุ่มตัวนี้เข้ามานะครับ ปุ่มระบบปรับขับเคลื่อน4ล้อนะครับ จะอยู่ใน ตัวคอนโซลกลางตรงนี้นะครับ เลือกการใช้งานในระบบขับเคลื่อน4ล้อได้จากปุ่มตรงนี้เลย ทุกรุ่นของเราก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าทุกรุ่นนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะฮะก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติขนาด 6 สปีดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องยนต์ 2,200 นะครับ ตัวเกียร์ก็จะเป็นแบบ 8 สปีด แน่นอนครับรุ่นท็อปนะฮะก็จะมาตัวพร้อม Paddle Shift นะครับ หรือว่าการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะฮะก็จะมี Paddle Shift เพิ่มมาด้วย นะครับพวงมาลัย multifunction ระบบ ADAS นะครับควบคุมได้จาก สวิตช์ที่พวงมาลัยทางฝั่งขวาเลยนะครับ เลือกปรับเลือกการควบคุมระบบ ADAS ได้จากตรงนี้ได้เลยนะฮะ มาตรวัดนะครับออกแบบมาแบบสวยงามนะครับคอนโซลด้านบนก็บุหนังนุ่มนะฮะถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งนะครับ รอบคันเลย แล้วก็รุ่น RS ตรงนี้นะครับ จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะฮะแต่ว่าสำหรับฝั่งคนขับเนี่ยจะปรับ 8 ทิศทาง ส่วนคนนั่งด้านข้างนะฮะจะปรับ ได้ 6 ทิศทางเป็นระบบไฟฟ้าเหมือนกันนะครับสำหรับตัวเบาะ ภายในห้องโดยสารนะครับ แผงข้างประตูแผงหลังคาต่างๆ ออกโทนสีดำทั้งหมดเลย นี่นะครับสำหรับภายใน สำหรับตัวช่องแอร์นะครับสำหรับ มิวเอ็ก ของเรา ช่องแอร์ทางด้านตอน 2 ตอน 3 ก็จะอยู่ด้านบนเพดานนะครับนี่นะครับสำหรับตอน2เนี่ยก็จะมีปุ่มสวิตช์ควบคุมความแรงของลม เลือกควบคุมความแรงของลมตอน 2 ตอน 3 จากสวิตช์ตรงนี้ได้เลย นี่นะครับเบาะตอน 3 ของเราเป็นแบบปรับพับเรียบนะครับไม่ได้แขวนนะฮะสำหรับเบาะตอน 3 ปรับพับเรียบเลยเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระได้อย่างจุใจเลย ช่องเสียบนะครับช่องเสียบอุปกรณ์ชาร์จนะครับจะเป็นแบบ Type C นะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบ2ช่อง เพิ่มความสะดวกสบายนะครับสำหรับการชาร์จไฟชาร์จโทรศัพท์ทางด้านหลัง 1,771,000 นะครับสำหรับสีขาวมุก มิวเอ็ก 3.0 เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีขับเคลื่อน4ล้อรุ่น RS นะครับ ก็พามาดูในเรื่องของสีขาวมุกรุ่น RS บ้างนะฮะรุ่นอื่นๆผมพาไปดูเรียบร้อยละเดี๋ยวยังไงโอกาสหน้านะครับมีรถรุ่นอื่นๆสีอื่นๆเดี๋ยวจะมารีวิวให้รับชมกันอีก วันนี้ต้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ